การควบคุมด้วยมือก็สามารถที่จะกดสวิตช์บนหน้าจอได้เลยนะฮะ สังเกตว่าผมกดอันที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยก็จะมีเสียงรีเลย์ทำงานนะฮะ การตั้งค่าเปิดปิดตามเวลานะฮะ ก็ให้กดไปที่เมนูตั้งค่านะฮะ จากนั้นก็กดเลือกสวิตช์ที่เราต้องการตั้งค่านะฮะ แล้วก็กดตรงตั้งเวลานะฮะ แล้วเราก็เลือกเลยฮะว่าช่องแรกเนี่ยเราอยากจะให้ตั้งเวลาเปิดปิดตอนกี่โมงนะฮะ อย่างอันนี้ผมเปิดตอนหกโมงนะฮะ แล้วก็ตรงเวลาปิดนะฮะ ก็ปิดตอน หกโมงเย็นนะฮะ จากนั้นเนี่ยตรง ไทม์เมอร์ ที่หนึ่งเนี่ยผมจะให้ทำซ้ำเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะฮะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ไม่ทำผมก็เลยกดเอาออกนะฮะ จากนั้นเนี่ยผมก็ไปตั้งตัว ไทม์เมอร์ ที่สองนะฮะ โดยเวลาเปิดเนี่ยฮะผมก็จะใช้เป็น เก้าโมงนะฮะ แล้วก็เวลาปิดนะฮะ ผมก็จะใช้เป็นตอนเที่ยงนะฮะ แล้วก็การทำซ้ำเนี่ยผมก็จะให้ทำเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนาะ เพราะว่าช่องแรกเนี่ยทำวันจันทร์ถึงศุกร์ไปแล้วนะฮะ ส่วนสวิตช์ตัวที่สองอันนี้ก็สามารถตั้งได้เหมือนกันนะฮะ ก็กดเลือกสวิตช์ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วกดตั้งเวลา แล้วก็เลือกช่องเหมือนเดิมฮะ การตั้งค่าเปิดปิดตามอุณหภูมินะฮะ ก็กดที่ตั้งค่านะฮะ แล้วก็กดเลือกช่องที่ต้องการตั้งค่านะฮะ กดอัตโนมัตินะฮะ จากนั้นก็กดที่ค่าต่ำสุดนะฮะ เพื่อเซตอุณหภูมิที่ต้องการให้ช่องนี้หยุดทำงานฮะ พอเราเลื่อนอุณหภูมิได้แล้วเนี่ยก็กดบันทึกนะฮะ จากนั้นก็กดตรงค่าสูงสุดนะฮะ แล้วก็เลือกอุณหภูมิที่จะให้ช่องนี้เริ่มทำงานนะฮะ แล้วก็กดบันทึกฮะ ค่าที่บันทึกไปเนี่ยก็จะถูกเซฟลงระบบ แล้วก็จะมีการเริ่มทำงานทันทีนะฮะ การตั้งค่าควบคุมด้วยความชื้นในดินนะฮะ ก็กดตั้งค่านะฮะ แล้วก็กดเลือกตัวสวิตช์ที่เราต้องการตั้งค่านะฮะ กดอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็กดตั้งค่าต่ำสุดของค่าความชื้นดินนะฮะ ซึ่งเป็นค่าความชื้นที่จะให้ตัวช่องนี้เริ่มทำงานฮะ แล้วกดค่าสูงสุดนะฮะ ซึ่งเป็นค่าที่จะให้ช่องนี้หยุดทำงานนะฮะ หลังจากที่ตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ย ค่าก็จะถูกบันทึกแล้วก็จะเริ่มทำงานทันทีนะฮะ การตั้งค่า WiFi นะฮะ ก็ให้กดที่รูป WiFi นะฮะ จากนั้นก็กดปุ่ม Refresh หนึ่งครั้งนะฮะ เพื่อให้เขาเริ่มสแกนหา WiFi นะฮะ พอสแกนหา WiFi เจอแล้วเนี่ย ก็จะมี WiFi ขึ้นมาให้เลือกนะฮะ เราก็กดเลือกนะฮะ แล้วก็กดตั้งรหัสผ่าน WiFi นะฮะ โดยพิมพ์ลงในคีย์บอร์ดได้เลยนะฮะ รหัสผ่าน แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะฮะ แล้วกดเครื่องหมายถูกอีกที ตัวหน้าจอเนี่ยเขาก็จะรีเซ็ตนะฮะ พอรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ย สังเกตตรงรูปโลกเนี่ยก็จะติดค้างและก็แสดงว่าเชื่อมต่อ WiFi ได้แล้วนะฮะ ดูคลิปใน อี พี นี้จบแล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามได้ตามที่ขึ้นนี้ได้เลยนะฮะ โดยแนะนำที่สุดนะฮะจะเป็น LINE at ArtronShop นะฮะ เพราะว่าตอบได้เร็วสุดนะฮะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะฮะ สวัสดีครับ